สำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรีจัดการสัมมนาด้านความปลอดภัยของรถตู้โดยสารประจำทาง โดยมีผู้ประกอบการรถตู้โดยสารรับจ้างประจำทางในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเข้าร่วมการรับฟังเป็นจำนวนมากค่ะ ที่ห้องอบรม สอง ชั้น สอง สำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรี นายชัดชัยชัยธา ขนส่งจังหวัดจันทบุรี ได้เป็นประธานเปิดการสัมมนาด้านความปลอดภัยของรถตู้โดยสารประจำทาง ที่ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรีจัดขึ้น เพื่อทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการรถตู้โดยสารรับจ้างประจำทาง ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ในการเดินรถให้เป็นไปตามเงื่อนไข พร้อมเน้นย้ำในเรื่องของการขับรถเร็ว และการบรรทุกเกินจำนวนของรถตู้ผู้โดยสาร พร้อมให้มีการตรวจสอบความพร้อมของพนักงานขับรถอย่างเข้มงวด เนื่องจากปัจจุบันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับรถโดยสารสาธารณะบ่อยครั้ง ส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นจำนวนมาก ประกอบกับกรมการขนส่งทางบกได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้โดยสาร กรณีรถโดยสารใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด และรถบรรทุกผู้โดยสารเกินกว่าจำนวนที่นั่งเพิ่มสูงขึ้น เพื่อเป็นการป้องกันและลดอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้น และเพื่อให้ผู้โดยสารเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสะดวกและปลอดภัย จึงให้ผู้ประกอบการขนส่งกำกับดูแลพนักงาน ในการไม่ให้ขับรถโดยใช้ความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด และห้ามไม่ให้บรรทุกผู้โดยสารเกินจำนวนที่นั่งที่กำหนดไว้ เพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วย ซึ่งการสัมมนาในครั้งนี้มีผู้ประกอบการรถตู้โดยสารรับจ้างประจำทาง ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี เข้าร่วมรับฟังการสัมมนากว่า ห้าสิบ คนค่ะ
อ๋อการจัดสัมมนาเจ้าของรถตู้นะฮะ ก็จริงๆเราทำตามท่านนโยบายท่านอธิบดีกรมขนส่งทางบกท่านสมชัยศรีโชควัฒนะนะครับ ก็เน้นจริงๆก็เรื่องความปลอดภัยในเรื่องของการขับรถให้ ปลอดภัยแล้วก็เรื่องความเร็วนะครับแล้วการดูแลผู้โดยสารให้ดีที่สุดนะครับผมในเรื่องมาตรการต่างๆก็ ปกติเราก็ได้ทำอยู่แล้วในเรื่องของการตั้งด่านไปเรื่องควบคุมความเร็ว ในเรื่องของเอ่อดูสภาพของคนขับไม่ดื่มสุราแล้วก็มีความพร้อมในการขับรถ และในเรื่องของเอ่อเรามีศูนย์หนึ่งห้าแปดสี่นะครับในเรื่องรับการร้องเรียนของ ผู้โดยสารนะครับ ระหว่าง แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่งก็ ถ้าเขาขับเร็วหรือบริการไม่ดีนะครับก็ หนึ่งห้าแปดสี่ช่วยได้นะครับก็ ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับยังไงผู้โดยสารท่านที่ได้ไม่ได้รับความสุขในเรื่องรถสาธารณะก็โทรมาหาเราได้หนึ่งห้าแปดสี่นะครับและในเรื่องของ การอบรมนะครับเราก็จะเชิญ คนขับรถตู้มาอีกสี่รุ่นนะครับรถสาธารณะต่างๆเนี่ยเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ผู้โดยสารมากขึ้นครับผม